วันนี้ครับทุกคนผมก็เลยจะมาทำ challenge ใช้ชีวิตแบบคนมีตังค์แบบคนรวยหนึ่งวันครับนี่ครับทุกคนนี่คือหน้าตาเบอร์เกอร์นะครับ
แนะนำกูหนีไปเลยร้อยกรัมไปเลยเพราะมันก็น่าจะแพง
ได้ได้ทั้งหมดนี้ครับราคา สามพันห้าร้อย บาท สวัสดีสวีดัตสวีดัตสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยครับผมเป็ดนะครับ <laughs> แปดปีที่ผมรอคอยตั้งแต่ที่ข้าไปฆ่าพ่อเจ้าแล้วพ่อเจ้าก็มาฆ่าพ่อข้าแล้วพ่อข้าฆ่าพ่อเจ้าพ่อเจ้าก็จะไปฆ่าพ่อข้าพ่อข้าไปฆ่าพ่อเจ้าแล้วพ่อเข้าก็เจอพ่อข้าพ่อข้าไปกินข้าวกับพ่อเจ้าแล้วพ่อเจ้าก็มานั่งกินน้ำชากับพ่อข้าในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่เงินเดือนกูออก <laughs> หลังจากที่ผมเนี่ยได้ใช้ชีวิตแบบอดมื้อกินมื้อใช้ชีวิตแบบไม่ได้อยากกินของที่อยากกินมานานเนี่ยมันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องให้รางวัลกับตัวเองมั่งคือผมอ่ะอยากจะบอกทุกคนครับว่าความสุขของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันเว้ยบางคนเนี่ยมีความสุขที่ได้แบบเออไปเที่ยวบางคนมีความสุขที่ได้ไปซื้อของแบบแบรนด์เนมไปซื้อเสื้อผ้าซื้อกระเป๋าซื้อแบบเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นถูกไหมหรือไม่แบบความสุขของเด็กๆอาจจะเป็นแบบเล่นเกมนักศึกษาก็ไปเที่ยวมหาลัยไปดูหนุ่มไปดูสาวแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีแบบวัยรุ่นชาวไทยอีกหลายๆคนครับที่มีความสุขเหมือนกับผมนั่นก็คือการกินครับคือผมมาเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนแบบซื้อของแบบเสื้อผ้าหรือแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซื้อของจำเป็นอ่ะผมรู้สึกว่าเสียดายตังค์ว่ะแต่พอเรื่องกินอ่ะผมเต็มที่เลยครับคือไม่เคยมีครั้งไหนเลยครับที่แบบผมรู้สึกว่าเสียดายตังค์อ่ะถ้ามันอร่อยนะคือถ้ามันอร่อยอ่ะผมเป็นคนที่แบบทุ่มเทกับของกินมากซึ่งวันนี้ครับทุกคนอย่างที่รู้กันตอนนี้เงินเดือนผมเพิ่งออกวันแรกครับคือเอาตรงเลยนะอยากกินของแพงๆครับแบบคือก็รู้แหละว่าแบบบางทีอ่ะของแพงๆมันก็แบบมันก็ไม่ได้อร่อยเสมอไปแต่แบบอยากลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากลองแบบกินแบบคนรวยกินของที่แบบคนรวยเขากินกันอ่ะเออวันนี้ครับทุกคนผมก็เลยจะมาทำ challenge ใช้ชีวิตแบบคนมีตังค์แบบคนรวยหนึ่งวันครับอันนี้บอกก่อนนะครับทุกคนคือบอกก่อนนะคือจริงๆอ่ะผมอ่ะไม่ค่อยได้กินของแพงๆเท่าไหร่หรอกคือปกติชีวิตประจำวันอ่ะผมก็กินพวกแบบตามสั่งอะไรทั่วไปแหละไม่ค่อยได้กินของแพงครับแต่ว่าแบบสงสัยอยากรู้ว่าแบบเออคนรวยเนี่ยเขาเขากินอะไรวะเขากินเหมือนเราบอกว่ามีใครสงสัยป่ะวันนี้เราก็เลยต้องแบบมีตัวช่วยครับซึ่งตัวช่วยของผมในวันเนี้ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือน้องเอวาจากหกฉากครับจานนะครับเนี่ยช่อง YouTube เนี่ยแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าน้องเอวาเนี่ยนิสัยจริงน้องเขาอ่ะเป็นคนแบบไม่ฟุ่มเฟือยมากคือบ้านเขาอ่ะมีตังค์เขาเป็นคนแบบจะพูดว่าไงอ่ะติดดินเหรอเออติดดินคือเขาเป็นคนที่ติดดินมากกินได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นของถูกของแพงของข้างทางอะไรเงี้ยคือผมชอบคนแบบน้องเขามากคือน้องเขาเป็นคนแบบติดดินอ่ะเออผมผมชอบคนแบบนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราโทรถามน้องเขาเลยดีกว่าขอบเลยครับ มีเพลงด้วยฮัลโหลสวัสดีครับ
เอานะคะ
น้องเอวาครับพี่ถ่ายคลิปอยู่ครับ
อ้าว
สวัสดีครับน้องเอวาครับ
สวัสดีค่ะดูสภาพหนูดีไม่บอกก่อนนะ
โอ้ยสวยอยู่แล้วครับสวยเสมอครับน้องเอวาน้องน้องเอวาครับมีแบบเรื่องรบกวนน้องเอวาหน่อยครับ
กวนอะไร
คือวันเนี้ยเงินพี่ออกแล้ว
อ๋อไหนบอกว่าต้องไปขอเงินพ่ออยู่ไง
เอาไม่ไม่คือตอนนี้เงินออกแล้วครับเรียกเรียกพี่ว่าเศรษฐีหน้าใหม่ดีกว่าเงินพี่ออกแล้ว ใช่คือเงินพี่ออกมาสามหมื่นแล้วแบบคือที่ผ่านมาพี่ไม่ค่อยได้กินของแบบของแพงๆของแบบหรูๆแบบที่แบบชาวไทยชาวไฮโซเขากินกันอ่ะคือพี่อ่ะอยากลองกินของหรูๆเว้ยคืออยากรู้ว่าแบบพวกแบบคนมีตังค์อ่ะเขากินอะไรในหนึ่งวัน
โอ้โหในหนึ่งวันเลยเหรอ
ใช่ในหนึ่งวันในหนึ่งวันเอาเอาเอาแบบเป็นเป็นไม่ต้องรวยมากแพงต่ำสุดอ่ะแต่ไม่ต้องแพงมาก
จานละแสนได้ป่ะแบบที่แบบประดับด้วยทองคำ
เอา จานจานละแสนเลยเหรอจานละแสนพี่จะปิดคลิปแล้วนะ <laughs> ไม่เอาเอาแบบหลักแบบเกินหมื่นอ่ะประมาณน่ารักน่ารักเหลือเงินให้พี่กินข้าววันอื่นบ้าง
อุ้ยวันนี้พี่เป็ดมาแบบเป็นเศรษฐีเป็ดอะเป็นท่านเป็ดอะโหยมา
ใช่ครับพี่เศรษฐีหน้าใหม่ครับ
คือถ้าปกติอย่างจริงๆอ่ะบ้านหนูก็คือกินปกติอย่างที่พี่เป็ดรู้นะหนูก็กินแค่กะเพราอะไรเงี้ยปกติแต่ว่าถ้าสมมุติงานปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีร้านที่คุณอาแนะนำมา
อ๋อเป็นแบบเทศกาลอะไรงี้พิเศษ
เทศกาลก็จะมีกินบ้างแบบปีละครั้งสองครั้งอะไรอย่างงี้นะคะที่พี่เป็ดเปิดฟังด้วยนะ
เพลงอะไรนะครับ
ซียูในฝันนะคะ
อ๋อฟังแล้วฟังแล้วแชร์ให้แล้วอ่ะครับผมทุกคนเพลงซียูในฝันนะครับไปปั๊มให้ถึงล้านถ้าถึงล้านเอวาเลี้ยงข้าวพี่ไหมครับ
เลี้ยงแน่นอนคำละแสนที่ประดับด้วยทองคำแท้แล้วก็ประดับด้วยแบบเรียกว่าเพชรแปดร้อยกะรัตอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงนะ
จริง
เพลงซียูในฝันนะครับน้องเอวาถึงล้านวิวน้องเขาจะเลี้ยงข้าวอาหารจานละแสน
จริงไหมอันนี้ซีเรียสป่ะเนี่ยโอเค
เอ เอวาเอวาพี่ขอเตือนเอวาครับเอวาอย่าดูถูกความมาฟีลูกหมาป่าของพี่เกินไป
โอเคจัดไปเดี๋ยวหนูต้องไปเก็บเงินอย่างเงินก็ไม่ก็มี
<laughs> คือเออคือบอกก่อนขอสามเมนูนะก็แบบเมนูละมื้ออ่ะแต่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมนูแรกก่อน
ได้ เอวาจะแนะนำอันนี้เป็นร้านที่เอวาชอบมากชื่อว่า Burger and Lobster
เบอร์เกอร์ lobster
ใช่
โอเค
ก็คือสั่ง import มาจากอังกฤษนะหมายถึงแบบวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นร้านเป็นเหมือนเป็นขนมปังก็มี
อืม
lobster เป็นชิ้นแบบที่ย่างแบบชิ้นใหญ่ๆพี่เป็ดอยากกินอะไรอยาก
โอเคได้ครับจัดไป อะไรก็ได้ครับพี่ไม่รู้เลยครับว่าคนมีตังค์เขากินอะไรพี่แค่อยากลองกินตามเขาครับเดี๋ยวไงน้องเอวาส่งมาในไลน์พี่หน่อยนะครับ
ได้เลยเดี๋ยวส่งให้ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับน้องเอวา
นะคะทุกคน
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับขอบคุณมากครับอ่ะก็เดี๋ยวรอน้องเขาส่งมาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารที่แบบน้องเอวาเขาแนะนำมาเนี่ยเป็นยังไงก็ เจอครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ย อาหารของคนรวยนะก็มาถึงมือผมเรียบร้อยแล้วครับอ่าโอเคครับพอเปิดกล่องมาอย่างแรกครับที่เราเห็นนะครับทิชชู่นะเป็นทิชชู่ครับแล้วก็มีถุงมาให้ครับโอ้ อ๋ออย่างนี้นี่มีผ้ากันเปื้อนมาให้ดอกกันเปื้อนก็มาข้างในถุงนะครับจะมีกล่องอย่างนี้กล่องนี้นะครับราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบบาทมั้งประมาณ พันแปดร้อยถึง พันเก้าร้อย ผมจำราคาเป๊ะไม่ได้แต่นี้ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนว่ามันต้องมีคอมเมนต์แบบพี่เป็ดครับของพันแปดไม่เห็นแพงเลยพี่ไม่เห็นแพงเลยอะอะไรเนี่ยพันแค่พันเองเหรอของแพงแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันบางคนอ่ะอาหารพันแปดอาจจะเป็นแบบเศษเสี้ยวของแบบเงินเขาอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมเนี่ยอาหารพันแปดอะเออแบบกินออกมาแล้วก็ออกเป็นขี้อะพันแปดอะก็แพงนะสำหรับผมอะแต่ก็อย่างที่บอกไปอันนี้คือแบบเรากินเพื่อแบบเราอยากรู้ไงว่าแบบเออเนี่ยคนรวยเขาแบบกินอาหารรสชาติเป็นยังไงอร่อยแค่ไหนอะไรเงี้ยเออนี่นะครับอาหารราคาพันแปดจัดมาค่อนข้างสวยครับอ่านี่ครับทุกคนในกล่องนะครับในกล่องนี้นะครับประกอบไปด้วยเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็มีกุ้ง lobster ครับแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายน่าจะเป็นสลัดนะครับโอ้จัดมาค่อนข้างสวยนะครับคือผมชอบ packaging ของนั้นเนี่ยมันหยิบออกมาได้ครับทุกคนอันนี้เป็นสลัดครับนี่อันนี้เฟรนช์ฟรายอ่ะชิมเฟรนช์ฟรายนะ อืมก็เฟรนช์ฟรายอ่ะหิวมากตอนนี้หิวมากบอกเลย lobster ครับชิมก่อนซัดไปเลยครับไม่ต้องอะไรเยอะชิมเอ้ยมีน้ำจิ้มให้ครับไม่รู้กูกิน lobster ก่อน รสชาติของคนรวยไหนมีน้ำจิ้มอะไรเปรี้ยวน้ำจิ้มเปรี้ยวครับอะไรไม่รู้เปรี้ยวมาสับปะรดอ่ะอันเนี้ย อันนี้น่าเป็นสมุนไพรครับมันสมุนไพรแบบอะไรสักอย่างนึงอ่ะมาดูนี่อันนี้เบอร์เกอร์นี่ครับดูอันนี้คือหน้าตาเบอร์เกอร์นะครับเลือกระดับความสุกได้ตอนสั่งไปเนี่ยผมเลือกแบบระดับ medium rare อันนี้เป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะเดี๋ยวให้ดูผมเดาราคานะ lobster น่าจะราคาประมาณสักพันสองเบอร์เกอร์น่าสักประมาณห้าหกร้อยผมว่านะอือหือ เบิ่มเบิ่มครับเต็มคำเลยครับไม่ต้องแบบมาแบบกินทีนิดทีนิดซัดไปเลยครับ เนื้อโคตรนุ่มครับทุกคน เนื้ออะไรวะผมให้เป็นเบอร์เกอร์ที่แบบนุ่มที่สุดเท่าที่ผมเคยกินเลยคือเข้าไปปุ๊บแม่งละลายอ่ะ นะตัดตัดนี่หน่อย lobster เดี๋ยว lobster น้อยใจนี่ให้ดูนี่ว้า หิวกันนะดิอันนี้คือแบบคนรวยเขาชอบกินแบบนี้กันใช่ไหมแบบเกอร์ต้องแบบกุ้ง lobster ใช่ไหมโห เนื้ออย่างใหญ่ อือหือ อย่างนั้นอ่ะก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันนะครับขอผมมีความสุขกับอาหารมื้อนี้แบบนานๆหน่อยนะครับอ่ะแต่ว่าก่อนไปเนี่ยเดี๋ยวผมโทรถามน้องเอวาก่อนดีกว่าว่าแบบมื้อต่อไปเนี่ยกินอะไรดีฮัลโหลครับ
ฮัลโหลคะ
เออน้องเอวาครับพอดีว่าแบบพี่กินมื้อแรกเสร็จแล้วอร่อยมากครับอร่อยมาก
จริงเหรอ
แนะนำเมนูมื้อสองนะครับแบบมื้อแบบตอนเย็นอะไรเงี้ย
มื้อสองเหรอคะ
ใช่ครับมี
ไอวันแป๊บหนึ่งนะโอมากาเนชค่ะ
โอมากาเนส
ใช่
ที่ที่ขายคาเวียร์ปะ
ใช่ที่ขายคาเวียร์ที่แบบเป็นเป็นมีอูนิเป็นแบบซีฟู้ดแบบสดๆเลย
อ๋อ อืมส่งรูปไปพี่หน่อยเดี๋ยวพี่สั่งมากิน
หนูจะโดนดราม่าปะเนี่ยทุกคนปกติไอวาไม่ได้กินอย่างนี้นะ
ไอ้ใช่พี่บอกไปแล้วบอกไปแล้วเพราะว่าแบบวันนั้นที่แบบเราไปถ่ายคลิปกันอะไรเงี้ยเอวาก็แบบกินข้าวธรรมดากันอะจำได้
แต่หนูก็เป็นเหมือนพี่เป็ดช่วงไหนที่หนูมีเงินหนูก็จะกินแบบนั้นเหมือนกันก็เป็นบ้างบางมื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม กินของดีๆให้รางวัลตัวเองบ้างอะใช่ไหม
เราต้องทำอะไรที่ทำให้เรามีความสุขเพราะไม่รู้ว่าอายุเก้าสิบแปดสิบเราอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ทำอะไรที่ทำให้มีความสุข
พี่ไม่น่าอยู่ถึงตอนนั้น
ถ้าของกินทำให้คุณมีความสุขและไม่เบียดเบียนตัวเองก็กินไปเถอะค่ะ
โอ้ยโอเคครับผมคำคมบาดใจมากครับผม
เมนูที่หนูแนะนำก็จะเป็นแนะนำอูนิไปเลยร้อยกรัมไปเลยเพราะมันก็น่าจะแพง
ได้ครับได้อูนิแพงเนี่ยอูนิแพงเนี่ยอ่ะก็โอเคเดี๋ยวพี่ลองสั่งดู
ได้เลยเดี๋ยวหนูส่งรูปให้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่น้องเอวาเขาน่ารักกันเนี่ยเขาแนะนำให้ผมเยอะมากเลยเนี่ยน้องเขานิสัยดีมากครับแบบไม่ถือตัวน่ารักจริงที่น้องเอวาแนะนำมานะครับทุกคนจะเป็นร้านโอมากาเนสใช่ไหมจะเป็นอูนินะครับก็อันเนี้ยน่าจะแพงอูนิมันเป็นอาหารญี่ปุ่นเว้ยซึ่งแบบผมเคยกินแหละแต่กินไม่บ่อยราคาเนี่ยสามพันเก้าสิบบาทคือแต่คือในรูปมันใหญ่แต่ผมไม่รู้ว่าแบบของจริงมันเป็นยังไงกันนี้ก็ต้องดูของจริงว่ามันเยอะแค่ไหนเดี๋ยวเจอกันอีกทีสักอีกประมาณหลังชั่วโมงนึงแล้วนะครับเพราะตอนนี้ผมอิ่มอยู่เดี๋ยวเจอทีมื้อเย็นอูนิราคาสามพันเก้าสิบบาทเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วแบบรสชาติมันจะว้าวไหมเออก็เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยก็เวลาห้าโมงเกือบจะหกโมงแล้วครับและตอนนี้อาหารที่ผมสั่งเนี่ยนี่ครับทุกคนใบเสร็จให้ดูใบเสร็จเลยนี่ครับเดี๋ยวคนไม่เชื่อนี่ครับไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีแบบเอ้ยพี่ครับขอถ่ายคลิปขอของฟรีหน่อยผมว่าคนจริงครับนี่นะครับสาหร่ายแพ็คดีมากแล้วก็มีเอ่อข้าวนะครับข้าวแล้วก็เอ่ออันนี้จะเป็นข้างในเนี่ยจะเป็นแบบมีน้ำแข็งใส่มาเพื่อที่แบบเก็บความเย็นนะครับเพราะว่าอาหารญี่ปุ่นนะแบบคือเขาต้องแบบรักษาความสดอะเพื่อให้แบบรสชาติมันออกมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไงคุณดูมีความรู้ไหมดูโทริโกะมาสามพันบาทกล่องแค่นี้เหรอแบบโอ้ยโหมีนี่มาด้วยอุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้เก็บไว้กินกับข้าวอันนี้ผมชอบไข่ปลาแซลมอนจริงๆร้านเนี่ยผมเคยสั่งมากินแล้วตอนนั้นสั่งอันนี้มาไข่ปลาคาเวียร์ที่แบบลองกินแบบของที่แพงที่สุดในโลกอะแต่เพิ่งรู้ว่ามีอูนิครับอุ้ยกล่องสวยมากครับทุกคนดูดิกล่องสวยมากเขาไม่ได้จ่ายกูนะแต่กูกลัวจ่ายเขาเขาไม่ได้จ่ายกูนี่ครับกล่องครับแล้วก็เปิดมาครับเป็นกล่องไม้ครับ จริงอันนี้ไม้จริงเรามาค่อยๆเปิดพร้อมกันครับเพราะมันแพงครับกล่องนี้ราคา สามพัน อ่านี่เป็นพลาสติกนะครับพร้อมยังครับอูนิสามพันบาท น้อยจัง ที่ผมว่าน้อยจังเนี่ยไม่ใช่เพราะแบบร้านให้น้อยนะไออูนี่เนี่ยมันแพงครับทุกคนมันเป็นอาหารญี่ปุ่นอย่างหนึ่งที่แบบแม่งโคตรแพงแล้วแบบผมไม่ค่อยได้มีโอกาสกินเท่าไหร่ซึ่งปกติเนี่ยผมจะได้กินก็ต่อเมื่อแบบไปถ่ายคลิปไปเนี่ยโอมากาเสะอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบให้คำสองคำอะไรเงี้ยได้กินแค่นั้นครับทุกคนอาจจะเข้าใจผิดนะเห็นกล่องไม้ไหมครับมันลึกใช่ไหมหลายๆคนอาจคิดว่าเฮ้ยอูนี่เนี่ยอันนี้คือข้างบนใช่ไหมฐานมันอาจจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะครับแค่นี้เลยครับเอาง่ายๆอ่ะมันไม่มีหลุมมันไม่ได้แบบมันไม่ลึกอ่ะมันอยู่แค่นี้แหละเท่าที่เราเห็นโอเคครับแล้วก็ให้มานี่ครับเอ่อซอสไอ้ญี่ปุ่นอ่ะ อ่าสามพันบาทแถมตะเกียบมาง่ายๆเราควรใส่นี่ดีไหมไข่ปลาแซลมอนไม่ค่อยอยากใส่เลยว่ะอยากเก็บไว้กินอ่ะแต่แต่ใส่นิดนึงแล้วกันให้ดูแบบให้คนดูดูเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ผมชอบมากครับไข่เนี่ย อือหือ แค่นี้คือแบบผมฟินแล้วทุกคนนะดูดิน่ากินไหมวิธีกินนะครับนี่เลยมันจะรสชาติออกแบบเค็มๆแล้วก็แบบปอแปะปอแปะ อือหือนี่แหละรสชาติแห่งมหาสมุทรกินไปนึกว่าแบบอยู่ใจกลางทะเลอันดามัน อือหือ อ่ะวิธีกินอูนินี่มีน้ำจิ้มเออเทน้ำจิ้มไปครับวิธีการกินแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ผมชอบกินแบบนี้มีสาหร่ายใช่ไหมพอแกะออกมาครับจะเจอห่อสาหร่ายอย่างนี้โอ้ยมีให้เยอะมากครับใหญ่ไปจริงๆใช้แค่แบบนิดเดียวก็พอวิธีกินนะครับนี่ ห่อสาหร่ายครับทุกคนคำนี้ครับประมาณสองร้อยบาทแล้วก็ม้วนครับบางคนอาจจะชอบจิ้มซอสบางคนอาจจะไม่ชอบจิ้มนี่ก็จิ้มนิดเดียวพอแล้วเข้าปากครับ รสชาติเป็นยังไงใช่ไหมครับจากประสบการณ์ที่ผมกินอูนิมามันมันหวานหวานครับคือนี่บอกก่อนนะที่มันแพงอ่ะเพราะมันหายากกว่าจะได้มันมากว่าจะเป็นอย่างเงี้ยมันหายากมันเลยแพงครับเอาขอกินอีกคำนึง เนี่ยแหละสิ่งที่ผมต้องการผมแค่ต้องการกินอย่างมีความสุขแค่นั้นเองชีวิตผมผมไม่ต้องการอะไรเยอะหาเงินเพื่อแดกครับผมอะแต่ละคนอาจจะเห็นแบบเอ้ยผมผอมแล้วแบบคิดว่าแบบผมไม่ค่อยกินนะแต่คือจริงๆอะผมสายกินเลยนะผมสายตะลุยเลยนะแบบเวลาเจอของอร่อยๆเนี่ยผมไปกินเลยนะ อร่อยมาก อือหือไออูนิเนี่ยถ้าคนไหนไม่ชอบก็ไม่ชอบนะผมก็เจอมาครับบางคนที่แบบกินแล้วแบบเฉยๆอ่ะมีนะอืมคนไหนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยแต่คนไหนชอบเนี่ยแม่งก็จะแบบว้าวอ่ะเออหมดแล้วครับผมดูกันอูนิแต่ข้อเสียเนี่ยก็ไม่ควรกินเยอะครับเพราะกินเยอะมันจะเลี่ยนประมาณเท่านี้กำลังดีสำคัญสุดต้องกินกับสาหร่ายนะถ้าไม่มีสาหร่ายเนี่ยเลี่ยนครับคำนี้ครับทุกคนเต็มๆดูแน่นๆจุ่ม สวบเข้าปาก อือหือ อ่ะครับผมดวนก็เดี๋ยวขอตัวกินนี่ก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเจอทีนึงเนี่ยมื้อดึกแบบดึกเลยอะแต่ว่าครั้งเนี้ยผมจะไม่โทรถามน้องเอวาแล้วนะเพราะว่าผมอะมีเมนูหนึ่งครับที่อยากกินอยากกินซุปทัฟเฟิลที่แบบแพงๆแบบของดีๆอะเดี๋ยวขอตัวไปหาร้านก่อนแล้วกันว่าแบบมีร้านไหนขายบ้างแล้วก็เดี๋ยวเจอไอ้มื้อดึกครับเดี๋ยวมาดูกันว่าซุปเห็ดทัฟเฟิลของแท้แพงๆเนี่ยเป็นยังไงเจอครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยก็มาถึงมื้อสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ได้ทำการสั่งของมาที่เรียบร้อยแล้วเป็นของที่แบบผมอยากกินมากเนี่ยที่ทุกคนเห็นแค่เนี่ยครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็มีแบบพวกเล็กๆอีกสามอันทั้งหมดนี้ครับราคา สามพันห้าร้อย บาทไอ้เล็กๆเนี่ยครับ สามพันห้าร้อย บาทเพราะสิ่งที่อยู่ในถ้วยพลาสติกอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของไก่กาละเล่ครับมันคือเห็ดทัฟเฟิลซึ่งเห็ดทัฟเฟิลเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่ามันคือเห็ดที่แพงที่สุดในโลก อันนี้นะเป็นมันบดกับเห็ดทัฟเฟิลนะครับนี่หน้าตาเป็นงี้แบบเออเหลวๆนะครับ อันนี้จะเป็นซุป และนี่ก็คือซุปเห็ดทัฟเฟิลครับ นี่กลิ้งได้เห็นไหมกลิ้งได้ อ่ะแล้วก็ต่อไปเป็นอันนี้ครับ อันนี้เป็นเอ่ออะไรวะ toast กับทัฟเฟิลเป็นของหวานนะครับ เป็นขนมปังครับนี่ขนมปังอะไรกันเนี่ยทุกคน อันจิ๋วๆเนี่ย แต่ว่าที่แพงอ่ะไม่ใช่ขนมปังครับ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับ เห็ดทัฟเฟิลแบบเป็นชิ้น นี่แบบเป็นชิ้นเลยครับ แต่ชิ้นเล็ก มีให้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม ประมาณประมาณแปดชิ้นครับ หน้าตา อ่ะแต่เก็บไว้ก่อนมันเป็นของหวานเก็บไว้ มื้อนี้ สามพัน บาทครับทุกคน สามพัน บาท เออแล้วอู้แป๊บนึงแป๊บนึงมีนี่มาให้ครับของซุปทัฟเฟิลแต่ละอย่างจะมีเห็ดทัฟเฟิลแบบเป็นชิ้นให้ครับทุกคนเป็นแบบไม่ได้ของแถมหรอกเพราะกูเสียเงินนี่เป็นเป็นเป็นชิ้นเห็ดทัฟเฟิลแบบเห็นปะนี่ครับทัฟเฟิลก็ใส่ไปเลยครับอ่าใส่ไปนี่ก็เป็นทัฟเฟิลคือที่ผมสั่งไอเนี่ยมาเนี่ยเกี่ยวทัฟเฟิลมาเนี่ยเพราะว่าผมอยากรู้ครับว่าเห็ดทัฟเฟิลที่แบบแบบแพงๆอะไรแบบแพงๆเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไงเพราะปกติเนี่ยผมเนี่ยเคยกินแบบทัฟเฟิลที่แบบเป็นแบบส่วนผสมเล็กๆน้อยๆคือแบบเป็นแบบพิซซ่าทัฟเฟิลอะไรหรือแบบทุบเห็ดทัฟเฟิลที่แบบราคาแบบสองร้อยมีแบบทัฟเฟิลนิดเดียวคือแบบรสชาติไม่เข้มข้นอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนี่นี่เป็นซุปเป็นซุปเรามาดูกันว่าซุปเห็ดทัฟเฟิลเนี่ยมันจะแบบต่างกับพิซซ่าทัฟเฟิลอ่ะพิซซ่าทัฟเฟิลมันก็มันก็อร่อยครับแต่แบบรสชาติมันแอบจืดแบบทัฟเฟิลไม่ค่อยเข้มอ่ะนี่กลิ่นดีมากทุกคน กลิ่นคือแบบเชี่ยกลิ่นดีสัตว์กลิ่นแบบมีแบบครีมๆแล้วก็กลิ่นทัฟเฟิลครับ อันนี้ราคาพันกว่าบาทครับทุกคนกินได้ประมาณแบบยี่สิบคำแต่แบบ เชี่ยอร่อยสัตว์ ถ่ายหน้าตาให้ดูนี่ทุกคนเนี่ยหน้าตาเป็นประมาณนี้นะอ่านี่ออกเหลืองๆนะครับเป็นแบบมันบดกับทัฟเฟิลผมขอพูดตรงนี้เลยครับว่าไอ้นี้คืออันที่อร่อยที่สุดเท่าที่กินมาวันนี้ไอ้พวกของแพงๆที่ผมกินมาเนี่ยอันนี้ผมชอบมากที่สุดเชี่ยคือรสชาติแม่ง คือผมไม่สามารถบรรยายได้จริงๆเขาแบบรสชาติเนี่ยมันเป็นยังไงแต่แบบเชี่ยแม่งอร่อยแบบมันเหมือนยาเสพติดอะกินคำนึงแล้วมันต้องกินเรื่อยๆต่างกับแบบทัฟเฟิลที่แบบราคาแบบร้อยสองร้อยเท่าที่แบบผมเคยกินมาเลยครับอันนี้คือเข้มข้นแบบทัฟเฟิลแบบบอกไม่ถูกอะคือผมบอกเลยว่าผมตั้งใจทำงานครับทุกคนเพื่อที่แบบจะกินไอไอเห็ดทัฟเฟิลนี้ให้ได้บ่อยๆอ่ะต่อไปมาลองนี่กันเนี่ยครับทุกคนมันบดเนี่ยก็มันบดคล้ายๆมันบดครับไม่ค่อยมีกลิ่นทัฟเฟิลครับอ่ะเดี๋ยวลองกินมันบดธรรมดาก่อนแล้วกัน อืม อันนี้รสชาติทัฟเฟิลไม่ค่อยแรงครับรสชาติมันบดแรงไม่เท่าอันนี้ผมชอบอันนี้มากกว่าไม่น่ากินนี่ก่อนเลยว่ะพอกินนี้ไปทุกอย่างคือแบบไม่อร่อยอ่ะต่อมาลองอันนี้ toast แล้วก็ทัฟเฟิลครับนี่น่ากินครับหน้าตาโอเคครับอ่ะลองชิมกัน อืมขนมปังดีอันนี้อร่อย feel ของหวานอ่ะ อืมอืมหมดไปแล้วครับทุกคนผมใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีโอเคครับผมทุกคนก็เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ challenge กินอาหารแบบคนรวยหนึ่งวันก็วันนี้ทั้งวันนะครับผมใช้เงินไปทั้งหมดเนี่ยมื้อแรกเนี่ยประมาณ สองพัน เอากลมๆเลยนะมีบวกลบนิดหน่อยมื้อสองเนี่ย สามพัน บาทแล้วก็มื้อนี้เนี่ย สามพัน บาททั้งหมดเนี่ยประมาณแบบ แปดพัน กว่าบาทครับแล้วเรามาลองสมมุติกันนะครับสมมุติว่าแบบเออเรากินแบบเนี้ยทุกวันเลย แปดพัน นะ แปดพัน คูณ สามสิบ ใช่ไหมได้ทั้งหมด สองแสนสี่หมื่น ใช่ไหมเดือนนึงเนี่ยจะใช้เงิน สองแสนสี่หมื่น แล้วก็คูณสิบสองเป็นปีปีนึงเนี่ยถ้าเราจะกินอาหารราคาประมาณเนี่ยทั้งปีนะครับจะใช้เงินประมาณสองล้านแปดแสนแปดหมื่นบาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับจากประสบการณ์ทั้งวันนะครับที่ผมได้ลองกินของแพงๆมาทั้งวันเนี่ยผมได้คำตอบมาอย่างหนึ่งครับก็คือจริงๆเนี่ยไออาหารแพงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้อร่อยแบบว้าววิวแบบไม่ได้แบบว้าว มันก็ไม่ได้อร่อยแบบขนาดนั้นครับมันไม่ได้กินแล้วแบบทำให้แบบเราแบบลืมไม่ลงอะไรเงี้ยไม่ใช่ถ้าเกิดให้ผมเลือกนะระหว่างแบบกินไออาหารแบบเนี้ยกินพวกแบบอาหารตามสั่งทุกวันเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเลือกอาหารตามสั่งนะผมคิดว่าถ้าผมกินแบบนี้ไปทุกวันอ่ะผมน่าจะเบื่อครับแล้วก็เลี่ยนเพราะแบบแต่ละเมนูเนี่ยมันรสชาติค่อนข้างจืดครับแบบจืดแล้วก็แบบมีแบบอาจเค็มนิดนึงอะไรเงี้ยคือเอาจริงวันนี้ทั้งวันอ่ะว้าวสุดนะซุปทัฟเฟิลซุปทัฟเฟิลคือผมยอมครับผมยอมว่ามันอร่อยมากแต่ถามว่ากินเยอะมันเลี่ยนไหมมันก็เลี่ยนครับเอาจริงป่ะผมรู้สึกว่าอาหารอีสานอร่อยกว่า <laughs> ขอโทษคนที่ชอบกินอาหารแบบนี้ด่ากูแน่เลยบอกโอ้ยเป็ดมึงแม่งเข้าไม่ถึงว่ะมึงแม่งโดโหลิ้นกากว่ะอันนี้บอกก่อนนะครับว่ามันเป็นแบบความชอบส่วนตัวของแต่ละคนละกันนะเพราะแต่ละคนเนี่ยชอบอาหารไม่เหมือนกันแบบผมอะไรเงี้ยผมค่อนข้างชอบพวกอาหารอีสานแบบอาหารรสจัดแบบพวกแบบแจ่วอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าอาหารแบบนั้นอร่อยกว่าถ้าให้เลือกระหว่างแบบคอหมูย่างที่แบบมีน้ำจิ้มแจ่วกับพวกอาหารญี่ปุ่นแพงๆอะไรเงี้ยผมเลือกแจ่วดีกว่านะเพราะว่าเพราะผมรู้สึกว่าแจ่วมันอร่อยครับมันกินแล้วแบบมันมันแซ่บ <laughs> แต่อันนี้ก็แล้วแต่ใครแล้วแต่มันนะครับแล้วแต่แบบความชอบส่วนตัวแล้วกันอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้พอนะครับถือว่าได้ประสบการณ์ครับก็มือนะก็หมดตัวอยู่นะคือเอาง่ายๆอ่ะถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับนั่นแหละถ้าเกิดมึงซื้อแพงแล้วไม่ถูกใจมึงก็จะแพงถ้าเกิดเราซื้อของแพงแล้วถูกใจมันก็จะไม่แพงงงไหมงงเออไม่งงแต่กูงงไอ้แม่ย้อยครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ไม่ว่าม้าจะแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับ